เอาอีกเช้าหนึ่งอะท่านผู้ชมบัดนี้ ฝนตกมาน้ำหงตะกาหงอันหน้า เมื่อวานเลยไปถอนกาดำหน้า มัดเบอร์แล้วครับเมื่อวานก็ได้ กลับมาหอดสี่หาโมงแรง มาฟังข่าวเขาว่าดิฝนดิตกอีกปะนะ โอ้ยบ่ท่าน ถึงทุ่มแล้วครับ ตกแต่หัวเว้นเลย สิบเจ็ด หาสิบแปดนาฬิกาเนี่ยลงเลยฝนลงอย่างหนักเลยครับผมน้ำไหลตาไหลตัด ที่พ่อคาก็เลยได้หัวไฟไปไต่เบิ้งปลา หนองสามามันดีขึ้นบ่สะเนี่ยโอ้ยปลาขึ้นท่านผู้ชม ไปแง่งเบิ้งขึ้นอยู่ ง่มจับอยู่มืดมืดคำคำแหละครับไทยคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ้งพร้อมหมดแล้ว จับได้สองสามตัวครับผม ว่าแม่มันสิอ้วนมีแต่ตัวจ่อยๆเคยได้เริ่มไปปล่อยหม่องมันน้ำไหล ไปปล่อยหม่องไม้ครับปล่อยกันหน้าน้ำกันหน้าไหล อ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งปลาครับผม กินกาแฟจักหน่อยก่อนครับผม
ถูกไหมครับ ปลาดุกนี่มันบืนจังอีหลีเลยนาย เออ
ครับ เสียวมือเคลียร์ล่องเบิงปลาดุกหน้าครับนี่ปลาดุกหน้าเดี๋ยวผมจะหาวิธีจับ ลงมาแล้วครับผม ลงมาแล้วลงมาแล้วสิจับวิธีไหนล่ะครับนี่ เพราะว่ามีเงียงนี่แล้วครับผม สังเกตเบิ่งก่อนว่าสิจับแบบใด โอ้ สังเกตครับผมสังเกตก่อนถึงสิจับ สนดอกว่า รูปใส่บ่ได้เลยครับปะ เบิ่งอีกตัวนึงโอ้ โอ้นี่ปลาปลาช่อนครับปลาคอบ้านเฮาเนาะโอ้อ้วนครับผมอ้วนอ้วนอ้วนตัวนี้ แม่งเฮ็ดจังได๋เนาะบัดนี้เนาะ ทั้งกังห่มเด้อท่านผู้ชม ทั้งถือกล้องทั้งถือไฟ เบิ่งคิดเบิ่งก่อนว่าสิจับแบบใดครับที่เอาแบบใดโอ้ตัวนี้อ้วนสงสัยสิเป็นปลาแม่ม่านครับผม ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นปลาไข่เนาะนี่สิเป็นปลาแม่ม่านอยู่ ฝนตกมาแห้งเพิ่นสิขึ้นไปหาหม่องไข่เบิ่งให้เพิ่นเพิ่นไปเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิจับดู เดี๋ยวหาวิธีก่อนหาหม่องปรุงห่มก่อนดอกหยุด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 แม่เฮ้อเฮ้อหยุดหยุดเดี๋ยวหยุดจอยบัดนี้นี่ลงน้ำอ่อนหลอดท่านผู้ชมโอ้ยมามาหาตัวใหม่ นี่อีกตัวหนึ่งครับผมโอ้ปลาดุกปลาดุก ใส่วิธีไหมครับเอาขู่ตักส่วนเลยนั่นเข้าไปแล้วเบิ่งบัดนี้นี่ท่านผู้ชมได้สามตัว เบิ่งถือไฟมาละอ้วนท่านผู้ชม บัดมาเบิ่งทางนอกจ้อยจ้อยก็เลยเอาไปปล่อยครับนี่โอ้อันนี้พญาของแท้ครับผม
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ย
อันนี้คือพญาคางคกพะนะโอ้เพิ่นไข่ครับลงมาสาสิมาไข่สาเอาจวดๆในเด้อท่านผู้ชม นี่ล่ะครับจากที่ซ่อมเขาซ่อมน้ำกับเพิ่นมาฝนตกก็เลยลงมาหนอง สา หนองปลา ฝนก็ตกมาแห้ง เมื่อคืนนี่ไปไต่เห็นทั้งปลาทั้งขี้กันขาก